ฉันเห็นตัวเองมีสุขภาพที่สมบูรณ์ ฉันเห็นตัวเองมีความมั่งคั่งพรั่งพร้อม ฉันเห็นตัวเองมีความร่าเริง มีพลังกับชีวิต ชื่นชม ยินดี และอีกครั้งกับประสบการณ์ในทางกายภาพนี้ ที่ฉันต้องการมันจริงๆ อย่างมากๆ และตัดสินใจมาในกายภาพนี้ มันคือความสุขรุ่งโรจน์ที่ได้มาที่นี่ ในร่างกายนี้ ซึ่งมีสมองอันชาญฉลาด แต่สามารถเข้าถึงพลังแห่งจักรวาลผ่านกฎแรงดึงดูด ฉันเห็นตัวเองเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งความรู้สึกดี นี่คือคำมั่นสัญญาว่า เมื่อใดที่ฉันเต็มไปด้วยพลังงานของความรู้สึกดี ยินดี ปิติยินดี มันคือกุญแจสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตฉัน ฉันเห็นความมั่งคั่งทางด้านสุขภาพของฉัน ฉันเห็นความมั่งคั่งทางด้านการเงินของฉัน ฉันเห็นความมั่งคั่งทางมิตรภาพของฉัน ฉันเห็นความมั่งคั่งหลั่งไหลมาหาฉันจากทั่วทุกสารทิศ ฉันเห็นความมั่งคั่งรายล้อมรอบตัวฉันด้วยวิถีทางที่ง่ายๆสบายๆ ฉันรู้สึกดี ฉันมีพลัง ฉันรู้สึกดี ฉันมีพลัง ฉันเห็นตัวเองเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งความรู้สึกดี ร่างกายของฉันมีพลัง หัวใจของฉันมีพลัง ความรู้สึกดีเกิดขึ้นในหัวใจของฉัน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป สิ่งใดก็ตามที่ฉันปรารถนา สิ่งใดก็ตามที่หัวใจฉันเรียกร้อง นั่นคือทุกอย่างมาจากตัวตนภายในของฉัน และพลังแห่งความรู้สึกดีนี้เอง ที่ทำให้ตัวตนที่แท้จริงของฉันปรากฏขึ้นในโลกของกายภาพ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มาพร้อมกับพลังงานแห่งการรู้สึกดีที่เกิดขึ้นในร่างกายของฉัน และจิตวิญญาณภายในตัวตนของฉัน